สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ใช้กับดักภูมิปัญญาชาวบ้านครับพี่น้อง มาใส่ลูกปลาซิว หัวอาหารหมูนม
เพิ่งเลิกงานเนาะบ่ต้อมเนาะ
ขวด เพิ่งเลิกงาน ขวดน้ำเราเจาะรู ขวดนี้เราก็เจาะรู ขวดเล็กเราใส่อาหาร ใส่พอประมาณพี่น้อง วันนี้เราจะดักประมาณสักสองสามชั่วโมง แล้วเราค่อยมายาม
จะทุ่มเนาะ
ประมาณสักหกโมง
ขนาดไหนขนาดนี้ปะ
วันนี้ทีนี้เราก็จุ่มน้ำ จุ่มน้ำ
ให้ฟูไปหันเลยมันปะ
นี่เราเชือกมัด เดี๋ยวก็ต้องขอตัวใส่เหยื่อก่อนพี่น้อง ใส่อาหารก่อน
โอ้หมูตกน้ำพี่น้อง <laughs>
โอ้ย
หมูตกน้ำ <laughs> บ่จมดอกบ่ต้อมเอ้ยเป็นห่วงยางแล้วลูกปลาซิวบ่บ่ต้อมนะจ๊ะเขายุบยุบยุบอยู่
ลูกปลาซิว
เบิกหมานบ่มากันสิแล้วเราบ่บ่ต้อมใส่กี่ขวดนะ
เจ็ดขวด
เจ็ดขวดเราค่อยมาลุ้นกันเนาะจ้ะพี่น้อง
จ้า ไปไม่ต้องขึ้นก่อน ถึงแล้ว
มาเบิ่งกันจ้ะบ่ต้อม
มาลุ้นกันพี่น้อง
ลุ้นกันเลยจ้าว่าบ่ต้อมปฏิมานอยู่บ่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะบ่ต้อมหกโมงกว่านะตอนนี้เนาะ
หนึ่งสาม
ได้แน่บ่ต้อม โอ้ยยุงหลายขนาดได้จ้ะตัวนี้ จ้ะพี่น้องพอขึ้นมาได้ก็ได้ ลูกปลาเนาะบ่ต้อม เขาใส่บ่เท่าไหร่ได้เนาะ
ปกติต้องใส่สัก ชั่วโมงสองชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นไปพี่น้อง
สองชั่วโมงเนาะบ่ต้อม
สองชั่วโมงขึ้นไป
อันนี้ข้ามแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าเผื่อจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วจ้ะเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า ว่าต้องไม่ได้มีเวลาทำคลิปพี่น้องทำงานช่วงนี้
ทำงานสิขึ้นค่ำเด้อจ้ะพี่น้อง
ขวดที่สองพี่น้อง นาทีเอาอาหารออก ปลาซิวสดๆพี่น้อง สองขวดแล้ว
ใส่จะขวดมาเนี่ย
ใส่เจ็ดขวด
เจ็ดขวดเนาะโอ้ตัวนี้คือหลายนะบ่ต้อมเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้หลาย
หลายขนาดเลยเนี่ย
มีแต่ตัวใหญ่
หัวอาหารก็ยังลอยดงเด้งดงเด้งอยู่นะบ่ต้อม
ปลาซิวสดๆ
เทแล้ว โอ้หลายขนาดตัวนี้ ตัวใหญ่ๆนะบ่ต้อมเนาะ
บน
นานๆเราจึงใส่จ้ะพี่น้อง โอ
นานแล้วไม่ได้ใส่พี่น้อง้
ยตัวบักใหญ่เด้อจ้า ปอขวดนี้บ่ต้อม จะเบิ่งขวดนี้นะ
เห็นแล้ว
หลายขนาดเลยคนน่ะ เฮ็ดใดเจ้าสิมกหรือสิก้อย แต่ก็อาจจะบ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้าเทเบิ่งไปเลย
บ่
ขวดที่สี่
เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยมาใส่แต่อาหารน้องบ่ต้อมเนาะ
แต่แต่หัววัน
เดี๋ยวหัววันเนี่ย อันนี้ข้ามแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
มันหมดเลย
หมดแล้ว
นี่ขวดที่ห้า
โอ้ยยุงก็หลายพี่น้อง
มาต้องมาดาสวิงมา มันเลยยากหน่อย
เทลงจั่วทีเดียวนะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง
นี่ขวดที่ห้า
มีขวดที่หาด้วยจ้ะ
นี่ขวดที่หก ขวดที่หกพี่น้อง
หลายขนาดได้จ้าเนาะบ่ต้อม จะเป็นถ้วยใหญ่ๆอยู่แล้วเนาะ
จ้า
ในขวดที่เจ็ด
นี่ขวดที่เจ็ดนี่
ต่อ
ขวดที่เจ็ด
ขวดสุดท้ายเนาะบ่ต้อมเนาะ
ขวดที่เจ็ด
หลายขนาดจ้ะพี่น้องนะ สาวให้พี่น้องคนเบิ่งเนาะ คนน่ะ สองมือที่บ่ต้อม
มีแต่ตัวสวย
ตัวงามขนาดเลยจ้ะกูนะ กูนะ อ่าบ่ต้อม
มีตัวใหญ่ๆสวยๆ
งามขนาดเลย อืมสะออนเลยจ้ะพี่น้องไปเฮาก็ได้บ่ต้อม
ไปกลับวันนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงขอลาไปก่อนครับ รอติดตามชมคลิปหน้าพี่น้อง
ไป
ไป วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
เก็บอุปกรณ์กับพี่น้องมืดแล้ว
ไปข้ามแล้วจ้ะพี่น้องเพื่อสิเฮ็ดกับข้าวเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ